เบรกเบรกนี้เนี่ยว่ากันด้วยเรื่องของตำรวจล้วนๆเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามีหลากหลายนะมีหลากหลายคดีความที่เกิดขึ้นเริ่มคดีใหญ่ๆก่อน
ค่ะ
คดีที่เราตามกันมาโดยตลอดตอนนี้ก่อนแล้วก็มีความเคลื่อนไหวแหมรายวันสำหรับสองท่านนี้นะคะประเด็นของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรที่ร้อนแรงแซงอุณหภูมิตอนนี้ไปเลย
ค่ะ จริงๆ น่าจะทะลุร้อยองศาแล้วค่ะ
ยิ่งคนนี้มาสำทับเข้าไปอีกทนายตั้มนะคะทนายตั้มออกมาแถลงข่าวตำรวจทำคดีแบบสองมาตรฐาน
อืม
ลองฟังหน่อยว่าทนายตั้มแถลงไว้ว่ายังไงบ้างบางช่วงบางตอนค่ะ
จะบอกไม่มีหลักฐานเนี่ย ผมนะเอาเหยื่อไปป้อนอินทรีไม่รู้กี่คำแล้วเนี่ยยังโตกันไม่ได้นะครับยังบินเองกันไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วผมถึงบอกกันเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะจำแนกตำรวจสามกลุ่มไปให้เลย นะครับเอาไปให้กับทางบิ๊กเต่าเนี่ยไม่ว่าจะออกมารับของผมหรือเปล่านะครับนะเอาไปให้เลยแล้วดูซิว่าจะทำงานได้หรือเปล่านะก็ยืนคำยืนยันคำเดิมอยู่ครับว่าหลักฐานขนาดนี้นะครับ ดำเนินคดีไม่ได้นะครับไปชิงหมาเกิดนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่ แล้วหยุดที่คำนี้ด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะถ้าหลักฐานชัดขนาดนี้ยังเดินดำเนินคดีไม่ได้ก็ต้องไปชิงหมาเกิดแล้ว
ค่ะ
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนพูดถึงการดำเนินคดีของบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อค่ะที่บอกว่าช่างแตกต่างกันเหลือเกินนอกจากนี้ยังมีหลักฐานนะคะเป็นเส้นทางการเงินของบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อด้วยที่ระบุว่าได้ประโยชน์จากเว็บพนันเดียวกันเอามาแสดงแต่ทำไมอะบิ๊กต่อไม่ถูกดำเนินคดี
ค่ะ
พอคดีผบตรต่อศักดิ์เนี่ยไม่คิดจะหาหลักฐานก็เลยเหรอนะคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับยังมีการให้คอมมานโดเนี่ยนะไป ไปค้นบ้านแล้วก็ไปเก็บหลักฐานโต๊ะไอ้โต๊ะที่ ได้เอกสารที่โผล่มานะครับว่าได้มีการเอาเงินไปวางจริงหรือเปล่า นะครับแต่คดีของบิ๊กต่อเนี่ยนะผมมาร้องเรื่องนี้เป็นเดือนแล้วนะครับคอมมานโดทำอะไรอยู่นะครับไม่กล้าไปค้นบ้านหรือว่าไม่รู้ว่าจะต้องไปเก็บหลักฐานอะไรยังไง นะครับนะไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้น นะปล่อยให้ทนายตั้มเอาหลักฐานไปยื่น นะเอาหลักฐานไม่ชอบบ้างแหละถ้าเกิดคุณรู้ว่าไม่ชอบนะครับแล้วทำไมคุณไม่ทำให้มันชอบล่ะคุณก็ไปขอหมายเอาจากธนาคารเอาสิหรือคิดว่าผมเอาหลักฐานเท็จไปคุณก็ดำเนินคดีผมเขาคือใคร
นอกจากข้อมูลที่ให้แล้วแหมแต่ละประโยคแต่ละคำที่ย้อนกลับมานะคะที่ทนายตั้มเนี่ยตั้งคำถามมาเส้นทางการเงินที่มาเปิดเผยวันนี้เนี่ยนะคะเป็นผังเชื่อมโยงนะคะระหว่างบัญชีม้ากับเว็บพนันออนไลน์
ค่ะ
บี เอ็น เค Master ค่ะที่เชื่อมโยงไปถึงทั้งบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อคือส่วนของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีเงินจากเว็บพนันโอนเข้าบัญชีม้าที่ลูกน้องคนสนิทถืออยู่สี่บัญชีแล้วก็โอนต่อไปที่บัญชีน้องชายบัญชีคุณแม่ของบิ๊กโจ๊กเดือนละ
อืม
ห้าหมื่น รวมไปถึงโอนไปยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นค่ารักษาพยาบาลให้ครอบครัวสี่ล้านบาทแล้วก็มีการโอนจ่ายพวกค่าสาธารณูปโภคต่างๆค่าน้ำค่าไฟอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่สามารถดำเนินคดีอาญากับบิ๊กโจ๊กได้
อืม
ในขณะที่บิ๊กต่อหลักฐานก็มีทนายตั้มบอกเงินจากบัญชีม้าที่โอนไปไปที่ภรรยาไปที่พี่ชายไปที่พี่สาวแล้วก็ยังพบว่าถูกใช้จ่ายเป็นค่าส่วนกลางคอนโดมิเนียมสามที่ด้วยมีผ่อนบ้านที่ปากช่องนครราชสีมาไหนจะไปจ่ายค่ารถอีกตั้งหลายคันซึ่งผมเองหมายถึงทนายตั้มนะคะผมเนี่ยนะเอาพยานหลักฐานต่างๆไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.เตาปูนกับกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผมเอาไปยื่นแล้วครับ
ค่ะ
ความเหมือน ที่แตกต่างมันยังไงนะเคสของบิ๊กโจ๊กมีการโอนเงินเข้าน้องชายมีการโอนเข้าแม่นะครับมีการจ่ายสาธารณูปโภคนะบิ๊กต่อมีไหมอ๋อบิ๊กต่อก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้จ่ายเป็นเงินเดือนให้กับภรรยานะครับแล้วก็พี่ชายพี่สาวนะแล้วก็มีจ่ายสาธารณูปโภคเหมือนกันนะเอาเรื่องนี้ก่อนเลย เรื่องค่าบ้านค่าคอนโดนะครับ เท่าที่สืบค้นมาเนี่ยมีจ่ายค่านิติให้กับคอนโดอยู่สามแห่งนะครับอย่าไปรู้เลยว่าใครเดี๋ยวบ้านเขาแตกนะครับ แล้วก็มีจ่ายผ่อนบ้านด้วยนะครับม้าตัวนี้นี่ นะ ผ่อนบ้านชีวาลัยด้วยนะครับที่ปากช่อง นะครับค่าสาธารณูปโภค คล้ายกันเลยครับค่าน้ำมันค่าทางด่วนค่ากาแฟค่าเอกสารเอกสารทีมงานเอามาเบิกจากตรงนี้ได้ นะครับค่ารถอันนี้หลายคันหน่อยนะครับมีทั้ง Isuzu Toyota บี เอ็ม Benz นะครับไม่รู้ว่ารถของใครบ้างนะครับอันนี้แนะนำว่าให้ไปตรวจสอบกันต่อไปนะครับผมบอกไปเดี๋ยวบ้านแตก
คือทนายตั้มบอกว่าข้อมูลทั้งหมด ที่เอามาพูดวันนี้
ค่ะ
ส่งไปที่ปปป.เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยยืนยันว่าการออกมาสู้ตายครั้งนี้เพื่อต้องการพิสูจน์ว่าทำเพื่อชาตินะ หลายคนออกมาบอกว่าแหมคุณมาเล่นบิ๊กต่อเนี่ยแสดงว่าคุณช่วยบิ๊กโจ๊กใช่ไหมทนายตั้ม
อืมอืม
ทนายตั้มบอกว่าหลายคนออกมาพูดแบบนี้เพราะบอกว่าแหมสนิทสนมกับบิ๊กโจ๊กไม่จริงไม่ได้ออกมาช่วยบิ๊กโจ๊กเพราะอย่างเมื่อสักครู่ได้ยินไหมก็พูดข้อมูลบิ๊กโจ๊กเหมือนกัน่
ค่ะ ใช
ว่าเงินเนี่ยถูกโอนไปที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
โดยทนายตั้มบอกว่าไม่ได้ช่วยใครและพร้อมเปิดข้อมูลทั้งสองฝ่ายทั้งบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊ก
อืม
นอกจากนี้ยังฝากถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผบตรว่ากล้าดำเนินคดีกับผบตรคนที่ไม่มีใครกล้าแตะหรือไม่ล่ะ
อือหือ
ไปฟังช่วงนี้ค่ะ
ฝากถึงบิ๊กเต่า นะเห็นไหมเนี่ยดูผมเป็นตัวอย่าง ผมเปิดทั้งสองคนเลย ไม่เกรงใจพี่น้อง นะครับเพราะว่าผมอยากให้สังคมเนี่ยรับความเป็นธรรมนะครับให้สวยเนี่ยหมดไปนะถามท่านนะครับว่าท่านน่ะกล้าหรือเปล่านะบิ๊กเต่าด้วย รักษาการผบตรด้วย นะครับว่าวันนี้กล้าไหม กล้าที่จะดำเนินคดีกับ คนที่ไม่มีใครกล้าแตะ นะวันนี้ผมสละชีพแล้ว นะ อนาคตผมอาจจะถูกยิงตายก็ได้ นะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็ถือว่าผมได้ทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองแล้วครั้งหนึ่ง นะครับมาแฉเรื่องนี้นะแล้วถ้าเกิดสวยมันหมดไปหรือมันน้อยลงไปได้เนี่ย ผมก็อาจจะได้ขึ้นสวรรค์ก็ได้เขาคือใคร
เพื่อตอกย้ำว่าไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม
ทนายตั้มบอกนะคะว่าที่เอาเส้นทางการเงินทั้งสองบิ๊กเนี่ยทั้งบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเอามาเปิดเผยเปรียบเทียบกันถือว่าถ้าดูในส่วนของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะมีความผิดจริงในฐานะที่เป็นทนายในการต่อสู้เรื่องนี้เหนื่อยหน่อยนะครับคือเคยบอกไปกับบิ๊กโจ๊กแล้วว่าทางคดีอาญาเนี่ยตำรวจเขาสามารถดำเนินคดีได้แม้จะไม่มีการโอนโดยตรงหมายถึงโอนเข้าบัญชีบิ๊กโจ๊กเนื่องจากว่าเส้นทางการเงินเนี่ยมันไปไม่ถึงใช่ไหมคะแต่เชื่อว่าทั้งสองบิ๊กตำรวจจะใช้แนวทางในการต่อสู้คล้ายกันคือไม่รู้ลูกน้องเป็นคนทำ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม
ซึ่งก็ต้องอยู่กับการพิจารณาของศาลนะคะว่าจะเชื่อในส่วนข้อแก้ต่างนี้หรือไม่
ค่ะ คือหลายท่านเลยนะ ก็วิเคราะห์บอกว่าจริงๆแล้วตำรวจเขามีวิธีมีแนวทางในการที่จะตรวจสอบเส้นเงิน คือเขารู้กันอยู่แล้วแหละว่าถ้าจะไปถึงตัวบิ๊กใหญ่ๆมันไม่มีทางที่จะเป็นการโอนเงิน มันอาจจะเป็นในลักษณะของเงินสดอะไรหรือเปล่า แต่เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบได้นะคะ ว่าจริงหรือไม่ ดังนั้นไปดูความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊ก ปรากฏว่ายังไม่มี เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นไหมที่ว่าเมื่อวานเรานำเสนอข่าวว่าไปยื่นเอกสารในการร้องเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการทำผิดในมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หรือเปล่า ประพฤติมิชอบหรือเปล่านะคะ
อืม
แต่ว่าความคืบหน้ามาจากเลขาธิการปปช.ให้ข้อมูลว่าตัวบิ๊กโจ๊กส่งตัวแทนมาถอนเรื่องร้องเรียน
ค่ะ อื
ที่เคยไปร้องเรียนนายกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ม
คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ ท่านก็บอกถึงความคืบหน้าบอกว่าหลังจากที่มายื่นเรื่องร้องเรียนแป๊บเดียว
ค่ะ
ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กนะคะ ได้บอกว่าไม่ติดใจจะดำเนินการเอาผิดท่านนายกแล้ว ส่วนกรณีเอาผิดพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้อง บิ๊กโจ๊กไม่ได้ยื่นถอนเรื่อง ถอนเรื่องเดียวค่ะ คือเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่ไปกล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กรณีเรื่องของการแต่งตั้งผบตรนะคะ แล้วก็ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยส่งตัวแทนมายื่นหนังสือร้องเรียนขอถอนเรื่องร้องเรียนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ติดใจแล้วนะ
ค่ะ
ยังเหลืออีกเรื่องเดียวนะคะ คุณผู้ชมคือเรื่องของเอาผิดพนักงานสอบสวน
ค่ะ ส่วนเรื่องนี้พอหลังจากที่มีการถอนร้องใช่ไหมคะก็ต้องไป่ถามท่านนายกค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและ
ใช
เมื่อเมื่อที่มีความพร้อมในการที่เราจะต้อง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อ๋อเหรอครับเพิ่งทราบเรื่องว่ามีการถอนฟ้องจากรายงานข่าวพี่ๆนักข่าวพี่ๆสื่อนี่แหละผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าพอหลังจากเกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ยมีการพูดคุยกับบิ๊กโจ๊กบ้างแล้วหรือยังเรื่องนี้นายกเศรษฐาบอกยังไม่ได้คุยนะคะและบอกท่านบอกแบบนี้ว่าไม่เคยคุยไม่ใช่
ปรับเพื่อที่จะดูแลปัญหาของพี่น้องประชาชนครับ
อ๋อ
บอกว่ายังบอกไม่เคยคุย
ไม่เคยคุยกับบิ๊กโจ๊ก
พอถามว่าแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อไป นายกก็บอกว่าก็จะไม่มีการไปกดดันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วค่ะปล่อยให้เป็นกระบวนการตามกฎหมายดีกว่า
อืม คือไม่รู้ว่า ไล่เรียงเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าจากการที่บิ๊กโจ๊กไป นำเอกสารไปร้องเรียนนะคะในการร้องนายกรัฐมนตรีเนี่ยปรากฏว่าช่วงบ่ายนายกก็ออกมาบอกว่าผมก็ดำเนินการตามที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาโอ้
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เคยมีการร้องมาแล้ว
เขาเสนอมา ใช่นะคะมันก็เลยกลายกลับเป็นว่าเรื่องกระแสมันตีกลับไปที่บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็เลยต้องถอนหรือเปล่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากหลายฝ่าย
ค่ะ
ทีนี้ตัดภาพไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าหน้าห้องสำนักงานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชั้นหนึ่งอาคารหนึ่งตรงข้ามกับหน้าห้องรับรองซึ่งเป็นห้องทำงานของบิ๊กโจ๊กปกติอาจจะติดป้ายชื่อไว้ที่ประตูห้องเป็นชื่อบิ๊กโจ๊กนะคะแต่ว่าตอนนี้ป้ายชื่อบิ๊กโจ๊กถูกปลดออกเรียบร้อยแล้วคาดว่าถูกนำออกหลังจากที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผบตรลงนามในหนังสือคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนหลังตกเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์เครือข่าย
อืม
บี เอ็น เค Master และมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงไปเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาและนอกจากป้ายชื่อจะถูกปลดออกแล้ว
ค่ะ
ประตูห้องก็ล็อกด้วยคุณผู้ชม
อืม
ไม่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านในด้วยคือธรรมดาก็จะต้องมีผู้ช่วยมีอะไรที่เป็นเจ้าหน้าที่ของทางท่านอยู่ด้วยแต่ตอนนี้คือเข้าห้องไม่ได้เลยนะคะขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวยังพบว่าเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเคลื่อนไหวค่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าใครเข้าไปดูนะ
อืม
จะไม่มีรูปบิ๊กโจ๊กอยู่ในทำเนียบผู้บังคับบัญชาระดับรองผบตรแล้วเช่นเดียวกันเหลือแค่สี่ท่านเท่านั้นนี่ค่ะถอดชื่อบิ๊กโจ๊กออกจากเว็บไซต์ ผู้บริหารผู้บังคับบัญชาของสตช.แล้ว
ค่ะ
ทำให้ปัจจุบันนะคะมีสี่ท่านคือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบตรรักษาราชการแทนผบตรพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสราวุธการพาณิชย์รองผบตรและพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตรค่ะ
อืม